สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นี่ วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาที่มาดูปุ๋ยหมักเรานี่ เห็นปะ น้ำปุ๋ยหมักนี่ ที่ป้าอ้อยทำไว้เมื่อวานเนาะ ปุ๋ยหมักขี้วัวเนี่ย เห็นปะ เขาจะเป็นแบบนี้ เนี่ย เพื่อนๆ ก็ตักหนึ่งแก้ว เดี๋ยวป้าอ้อยต้องถือมือหนึ่งเนาะ และอันนี้คือน้ำที่ใส่ไว้เนี่ย เพื่อนๆ ก็ใส่ไปเนี่ย ใส่ไปเนี่ย ผสมเพื่อความเจือจาง เอาอีกหน่อยนึงก็ได้นะ เนี่ย ถ้าเกิดมันมีตะกร้ากรองก็กรองได้นะ ถ้าไม่กรองเราก็ตักแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าแต่เราไม่ได้ไปใส่หัวฉีดไง ฉีดพ่นทางใบไม่ฉีด เพราะป้าอ้อยจะให้กินทางรากนี่ใส่มา อ้อยใส่สองแก้ว เพราะว่าป้าอ้อยว่าของป้าอ้อยมันจืดจางอยู่ นี่แล้วเพื่อนๆ ก็ทำแบบนี้ เดี๋ยวป้าอ้อยจะพาไป ไปทางไหนดีว่า ไปทางนี้ก่อน อันนี้ วันนี้ก็อาจจะถือแบบไม่สะดวกหน่อยนะจ๊ะ เนี่ย เห็นปะ เนี่ยมันก็คือเนี่ย เรารองน้ำไว้แบบนี้ใช่ไหม นี่เพื่อนๆ ก็ใส่ไปแบบนี้แหละ เนี่ย อย่างกับอันเนี้ยก็ใส่หนึ่งแก้วพอเนี่ย กล่องโฟมเนี่ยมีประมาณ 3 3 2 6 3 9 3 4 12 12 หรือประมาณ 10 เนี่ย ใส่ไปในนี้ นี่ เนี่ย ใส่ไปเนี่ย โฟมละหนึ่งแก้วพอ เท่านี้ละจ๊ะ แล้วพอนั้นก็เปิดน้ำใส่ เปิดน้ำใส่ในลังโฟมนี้ด้วย นี่เห็นปะจ๊ะ เขาก็จะได้เจริญเติบโตดี นี่ใส่ลงไป เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวป้าอ้อยพามาดู อาทิตย์หนึ่งหรือสักครึ่งเดือนนี่ เห็นปะ อันนี้พายจันทร์ ใช่ปะวะ ใช่ นี่ใส่ เห็นปะเนี่ย ใส่โฟม โฟมละอัน เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะมาใส่ของป้าอ้อยให้ทั่วแหละ ไป เดี๋ยวป้าอ้อยจะพาไป อันนี้เนี่ยก็ใส่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นไม้หัว เดี๋ยวลัดไปทางนี้เลย ไม่ค่อยมีหรอกต้นไม้ พอป้าอ้อยไอ้นี่กำลังผ่าไว้เนี่ย มันกำลังขึ้นแบบนี้แหละ แล้วก็ใส่ เนี่ยเห็นปะ ที่ผ่าเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นกระจุกอย่างงี้ เดี๋ยวก่อน ไหนๆ แล้วก็พาแวะมา เนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นฟอร์มกอ ป้าอ้อยจะทำฟอร์มกอ อันนี้ขึ้นว่ะ เออ เนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ <laughs> เนี่ยเห็นปะ มันก็จะได้หลายชิ้น อันนี้เป็นชิ้นผ่านะจ๊ะ ก็คือจากกระถาง 5 นิ้วที่เพื่อนๆ ไม่ซื้อป้าอ้อยแหละ แล้วมันเหลือไง มันเหลือป้าอ้อยก็เลยเอาหัวมาผ่า อันนี้จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ขึ้นมาหกต้นแหละ สี่ต้นกับอีกสองหน่อ เห็นปะจ๊ะ นี่ ไป เดี๋ยวพาไปรดน้ำเนี่ยเพื่อนๆ ในนี้เราก็สามารถใส่ได้นะ แต่ป้าอ้อยยังไม่ใส่ ป้าอ้อยจะพาไปดูนี่ที่ป้าอ้อยผ่าชิ้นไว้โตๆ นี่ เห็นปะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทอง นี่ศิลาหุ้มทอง นี่ดู ดูนี่ นี่เห็นไหม ดูสิ สวยเลย ตอนนั้นมันเป็นสีดำๆ เขียวๆ ไงเพื่อนๆ ไม่มีใครซื้อ มันเหลือ ป้าอ้อยก็มาใส่นี่ นี่เราสามารถใส่ได้งี้เลย อย่าไปให้โดนใบนะจ๊ะ นี่ ราดไปในนี้แหละ นี่ เดี๋ยวพอนั้นเราก็รดน้ำตาม นี่ อันนี้ก็จะเป็น หนังไหม้มั้ง หนังไหม้หรือพญาจักรีไม่รู้ นี่ก็ใส่ไปอย่างนี้ เนี่ย ราด ราดอย่างนี้เลย นี่แหละ แล้วพอนั้นเดี๋ยวเราก็รดน้ำตาม นี่เพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวมาดูกระถางนี้ อุ้ย เดี๋ยวชนกล้วยไม้อีก นี่ดูพระนคร ดูพระนคร นี่ดูพระนครป้าอ้อยสิ ตะมุตะมิ นี่เห็นปะจ๊ะ เห็นไหม ใบกลมบล็อกเลย ยังขึ้นอยู่นะเนี่ย ดำๆ อยู่เยอะแยะ นี่เราก็ราด นี่เราก็ราดเข้าไปเนี่ย เดือนนึงสักครั้งนึงก็ยังดี นี่ นี่ อุ๊ย ชนหัวอีกแล้ว นี่ อันนี้เห็นไหม อันนี้จะเป็นกอแน่นๆ เลย นี่ราดเข้าไป เนี่ย เห็นปะ นี่ก็จะเป็นตะกะ เนี่ย นี่เป็นชิ้นผ้าทั้งหมดนะ ให้ดู ให้มาจากคร่าวๆ นะ เนี่ย เขาจะขึ้นมาแบบนี้ นี่ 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 อันนี้กวนอิม นี่ เราก็ราดไปอย่างนี้แหละ นี่ นี่ แล้วก็ไอ้นี้ต้นไม้ ต้นใหญ่แบบนี้เราก็ราดได้เนี่ย ราดไปแบบเนี้ยเพื่อนๆ เนี่ย เห็นปะ แล้วพอนั้นเดี๋ยวเราก็รดน้ำตาม พรุ่งนี้เช้า กลางคืนนี้เราก็แบบนี้ไปก่อน อันนี้ก็หงาวกวนอูป้าอ้อย นี่ รด นี่ หมดแล้ว นี่ รดไป เนี่ย แบบนี้เลย เห็นไหม เนี่ย เท่านี้เอง วิธีเลี้ยง นี่ อันนี้มาดู พามาดูสยามนนทเขต ตอนนั้นขายเพื่อนๆ มันเขียวอ่ะ มันก็เลยไม่มีใครซื้อเนาะ มันเขียวไงเพื่อนๆ มันไม่กัดสี ป้าอ้อยก็เข้าใจแหละ ก็เลยเอามาผ่า นี่ดู พอโผล่ขึ้นมามันเป็นแบบนี้นะ ไม่รู้มันจะกัดสีเป็นยังไงไปนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะ เอาละจ๊ะ เนี่ย ป้าอ้อยก็พาเพื่อนมาดูประมาณนี้ วันนี้อาจจะไม่มีบอนสีมาแบ่งปัน เดี๋ยวก็จะพาไปชมก็ได้แป๊บนึง เพื่อใครจะสนใจ เพราะมันเป็นช่วงสงกรานต์อ่ะ มันจะติดวันหยุดยาว ป้าอ้อยว่าจะส่งประมาณวันจันทร์เนี่ย วันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยชุดหนึ่ง ถ้าเกิดนั้นอ่ะ ไม่อยากให้อันนี้เนี่ย ป้าอ้อยก็ไม่มี เนี่ย ป้าอ้อยถ้าจะขาย ป้าอ้อยเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่แล้วไง มันก็มีแค่นี้ ถ้าจะขายก็จะมีเนี่ย เห็นปะ เปปเปอร์มินต์เนี่ย กระถางละ 250 บาท รวมส่ง ใครจะรับก็ได้จ้ะ แล้วก็เดี๋ยวก่อน เหยียบเข้าไปก่อน เนี่ย สาวโพธาราม เอาไปลุ้นกัดสีข้าวเองนะ 250 เหมือนกันนะ อันนี้เป็นไม้แยกกอ อันนู้นแตงโม มันเป็นแม่พันธุ์นะจ๊ะ <laughs> มันมีลูกขึ้นมาอีกเลย เออ มีคนคอยถามอยู่ แล้วมันก็ไม่ขายหรอก แล้วก็มีศรัทธาศูนย์ ศรัทธาศูนย์เนี่ยได้ 250 รวมส่งเหมือนกันจ้ะ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ไก่ลูกไม้ไง แต่เพื่อนๆ จะเอาก็ขาย เนี่ย ขายวันก่อนนู่นนะ เห็นป่ะเพื่อนๆ เนี่ย ไม่มีใครซื้อ พอใส่กระถาง 8 นิ้วยังสวย เนี่ย 8 นิ้ว ก็จะขายเนี่ยแหละจ้ะ 250 รวมส่ง เนี่ยเพื่อนๆ ใครอยากได้ต้นไหนก็ทัก นี่จะเป็นไซส์ใหญ่ๆ อันนี้ไซส์เล็ก ไซส์เล็กของป้าอ้อยทั้งนั้นแหละ และเนี่ยคือแตงโม ป้าอ้อยแงะหน่อมาจากต้นเมื่อกี้เนี่ย ให้ดูให้ป่ะเนี่ย แงะหน่อเอามาเลี้ยง ได้มาสองต้น นู่นต้นหนึ่ง แงะหน่อ ไม้แงะหน่อ เอามาให้เพื่อนๆ ดู นี่ก็เป็นบอนชินผ้าที่ป้าอ้อยทำไว้ นี่อะไรวะ อันนี้หงส์ดรุณ อ๋อ อันนี้ไม้ยุบแล้วเพิ่งขึ้น นี่เห็นปะ กัดซี่มาสวยแหละ อันนี้ก็เป็นเทวกรรมลังรัก ชินผ้าป้าอ้อย นู่นแหละ 2 เดือนนะกว่าจะขายได้ และอันนี้ก็เป็นเนี่ยที่เป็นชิ้นอะ ผ้าเป็นชิ้นแล้วก็ใส่ในไอ้นี่ไว้ เอาไว้แบ่งปันเพื่อนๆ แหละ นี่อีก เนี่ยน่าจะเป็นไอ้นั้นอะ อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย สยามนนทเขตเนี่ยมันขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ป้าอ้อยก็เลย มันยังไงวะ นี่แหละก็เลยพามาดูเนาะ นี่หนังไหม อันนี้อะไรวะ อันนี้นาคินเทวราช ใช่หรือ ใหญ่มัว <laughs> ป้าอ้อยเบื่อกับยายเลยเนี่ย นี่ก็จะเป็นต้นไม้ ป้าอ้อยก็จะมาพักไว้อย่างนี้แหละจ้ะ ถ้าว่าตู้อบ ตู้อบมันขาดหมดแล้วเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรหรอก ลมมันเข้าเนี่ย ป้าอ้อยยืนนี่ลมวิวๆ เลย ไม่มีการร้อน เย็น แล้วจ้ะ ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันเพื่อนๆ ประมาณนี้นะจ๊ะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็นั่นแหละ ป้าอ้อยขายกระถาง 8 นิ้วเนี่ย หรือจะขอดูก็ได้เนี่ย ก็จะมีเรือนหลวงเห็นปะ 250 รวมส่งเนี่ย ลูกไม้สีชมพู สวยจริงนะ ก็ 250 รวมส่งเหมือนกันจ้ะ เนาะ แล้วก็ไอ้นู้น เปปเปอร์มินต์ สาวโพธารามก็ 250 จะเป็นกระถาง 8 นะจ๊ะ แล้วก็ศรัทธาศูนย์ 250 เช่นกัน มีโทรทักมาถามได้เด้อ ป้าอ้อยจะดูให้จ้ะ เอาละ วันอันนี้นี่นะ เทพนรสิงห์เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ ได้มาสี่กระถาง ผ้าไว้ ผ้าได้สี่ชิ้นก็ได้สี่กระถาง วันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่านะจ๊ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักเนาะ วันนี้ป้าอ้อยก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วอะ เพื่อนๆ คนไหนที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารัก วันนี้ป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า